ไปหา wizard กันหน่อยขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆนะครับที่ติชมเข้ามานะครับผมทักท้วงมาว่าเฮ้ยพี่ตรงนั้นที่พี่ไปมันไม่ใช่ที่เปลี่ยนเพศอ่าเดี๋ยวผมลองลองไปดูครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแหละ <laughs> ไม่จะเล่นนานแล้วเนาะเฮ้ยมาผิดทางผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเดินไปดีกว่าอืมเดินไปก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเอ๊เข้าทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันเป็นคล้ายๆกับรูปปั้นคล้ายๆกับกระจกกันเนาะท่านวิสาทสีกันแล้วแหละอ่าสีนะครับเต็มเลยฮ่าฮ่าเข้าทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทางเนี้ยอ่าไหนลองดูสิ ห้าร้อย จี อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับผมนี่ไงเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเพศก็เปลี่ยนได้นะครับผมเปลี่ยนเพศก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนหน้าตาก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีตาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเอาเลี้ยงอะไรเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับเปลี่ยนชื่อก็ได้เนี่ยเปลี่ยนชื่อก็ได้เปลี่ยนได้หมดนะครับผมไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเพศอย่างเดียวเนาะผมก็อย่างนี้แหละแต่เสื้ออ๋อเครื่องประดับอ๋ออ๋อนี่สีผิวค้ำๆแบบนี้แหละนี่แหละผม <laughs> หมวกอ่าเอ้ยผมก็อย่างนี้แหละห้าสิบแปดนี่คืออะไรอ๋อเครื่องประดับอันนี้ดีแล้วนะครับดีแล้วเนี่ยครับถ้าใครแบบสร้างตัวมาแล้วเนี่ยยังแบบโอ้ยมันมันมันยังไม่ใช่ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับเสีย ห้าร้อย จี เองเปลี่ยนเพศก็ได้เนาะเปลี่ยนสีผมสีตาเปลี่ยนชื่อก็ได้อ่าเดี๋ยวเอาแบบนี้แหละโอเคละอ่านะครับส่วนมานี้ก็จะไปที่กระท่อมแม่มดอ่าเนี่ยครับก็ที่ผมบอกไปอะครับลบรูปลบความทรงจำของแฟนเก่าเนาะแล้วก็ให้ monster โจมตีฟาร์มตอนคืนก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้แหละโอเคเพื่อความรวดเร็วอืม